สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Pokemon Mega Adventure ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงยิมสุดท้ายแล้วนะครับอ่าซึ่งหมายความว่ามันใกล้จะจบเกมแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนครับผมที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับอาจจะมีการเล่นหลังจบเกมยังไงเดี๋ยวต้องขอดูกันก่อนนะครับถ้าไม่มีอะไรนะครับผมอาจจะไปต่อต่อที่ Pokemon เวอร์ชันอื่นต่อนะครับไม่งั้นก็ Minecraft นะครับผมเอาละณตอนนี้ครับผมมาตอนนี้ตามหายิมสุดท้ายให้เจอกันก่อนอ่าเจอละ มือลิซดอนอยู่ข้างบนครับนะฮะมาเข้าไปเลยเอาล็อกเฉยเลย What the fuck ไงไงมันล็อกอ่ะเอ้าไงมันล็อกอ่ะมีอะไรหรือเปล่าโอ้ยยายิมมันล็อกเฉยเลยอ้าวสวัสดีครับอ๋อพิมพ์พามันบล็อกอยู่เหรออืมอ่ะ I'm ready let's battle ผู้แสนยูกิครับมาครับอ่ามีน้องๆถามมาว่า <coughs> บอกบอกไว้ว่าครับผมพี่ครับพี่ต้องไปเก็บเวลนะมันงั้นสู้ไม่ได้ครับเผอิญว่าไม่มีเวลาเก็บนะเอาเมกาชินจิกครับล็อกทุ่มได้อยู่มั้งเจ็ดสิบแล้วนะอืมแต่ตัวอื่นเลเวลห้าสิบนะครับเย็ดเคผมว่าน้ำดากอนคลอเย้ฮะกายร่างเมกาครับโอ้โหเมการากูรัสครับดากอนคลอ Waterfall ครับลิซดอนครับผมเป็น Pokemon มังกรไฟนะครับไม่แพ้ธาตุน้ำครับ Hyper Potion ครับ Dragon Claw อีกที่ Full Restore ครับแหม Dragon Claw มังกรโทรมาอ่าติดคลีครับไงผมปาวานครับ Dragon Claw ตายปาวานก็ไม่รอดอ่าผมได้ท่าใหม่ครับผมชื่อว่า Heat Wave ครับผม Heat Wave ความแรงหนึ่งร้อยโอกาสโดน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาแต่ลดผมไม่มีดวงครับผมไม่มีดวงครับเอาลบทิ้งเลยผมไม่มีดวงครับเอาท่าที่มันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะดีละไม่เปลี่ยนครับ Pokemon ผีผีทรายผีดินผีดิน Dragon Claw Earth Power ครับ แพ้ธาตุครับผม เรียบร้อยครับ ผีดิน ติด อ่า Leftover ไว้นะครับผม มา มันมาจากภาค Sun and Moon ครับผมตัวนั้นครับ Water Pulse อ่า เกงฮงะครับ สุดยอดครับ ไรชู ไรชู กราเบียนมา กราเบียนไม่มีท่าธาตุดินนะครับ <coughs> โอ้โหครับ อาการบอกเอ้ย มิดว่ะโอ้ไม่น่าเลย Hyper Beam ครับ Dragon Rush เฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ยังไงก็มิดครับ เออ บอกแล้วผมเป็นคนไม่มีดวง อ้าว ชาเฉยเลย อะไรมันจะดวงเฮี้ยขนาดนั้นครับ ตายห่าครับ ลาทิออส Luster Perk นั่นแหละครับ เรียบร้อย easy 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 นาย nice match Saiber you two okay you again ต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหม ฮิวก่อนแล้วกัน เข้าไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ย เข้าได้แล้วว่ะ ยิดเค ยิมสุดท้ายเข้าได้แล้ว อ๋อ เพราะว่าไอ้นี่มันบังอยู่ใช่ไหม ไม่ได้เกี่ยวกับทีมพามอะไรแต่ประการใด มาฮิวครับ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมผมให้ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอแล้วนะครับ ทำคลิปสอนแล้วนะมาทำคลิปสอนเล่นแล้วครับ อ่า ฟ้าฟ้าฟ้ายิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม เฮ้ย ไม่มี puzzle เหรอ อ๋อเซอร์ไพรส์ ฉันคือ gym leader แห่งดาน่าซิตี้ เป็นบอสของทีมพามด้วยอ๋อ อ่าอาชาโรชิเนี่ยมันชนะฉันแล้วผ่านผ่านไปแล้ว จริงนี่ โอ้โห Let's battle Final Match Let's battle นะครับผมเปอร์เซ็นต์ โกโรล่าโกโรด้าเออโห มาถ้าเป็น โอ้โหครับ Pokemon ตัวแรกของมันครับ Pokemon มังกร fighting รับไปเลย เมกา ชิน Dragon Claw เฮ้ยยิมมังกร สบายสบาย สบายครับผมยิมมังกรครับ กลาเบียด ไม่เปลี่ยนครับ กาล่าเมกาครับ เมกากาเบียด Dragon Claw เรียบร้อยครับ โบมันด้า Dragon Claw เรียบร้อยครับ อ่าไคริว Dragon Claw เรียบร้อยครับ ไหนล่ะ ออนเวิร์น Dragon Claw เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่ง อ๋อ Focus Sash Full Restore ครับ Dragon Claw ฮึไงล่ะ เรียบร้อยนะครับ easy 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 <laughs> you did great job อ่ะเอาเข็มกลัดไป นี่คือ Dragon Blade เออ แล้วก็ ที เอ็ม สอง Dragon Claw มีแล้วมีแล้ว แทง thank you very so much เอาละครับผมตอนนี้ดูก่อนครับ เข็มกัดอันสุดท้ายไม่เห็นแสดงเลย หืม ยังมีเจ็ดอันอยู่เลย ลอง save ไปดิ เข็มกัดไม่มีเก้าอัน โชว์เข็มกัดมีเก้าอัน ตรงนี้มีเจ็ดอัน สรุปแล้วมีกี่อันกันแน่ <laughs> ไม่รู้อ่ะเออมีแปดละเออ เอาเอาเอามาเอามาหาส่วนส่วนต่างไง <laughs> โอเคครับผมนะเดี๋ยวขอคิวกันก่อนแล้วกันครับ ก่อนที่เดินทางต่อครับ ทางต่อไปคือ Victory Road นะครับ เดี๋ยวดูแมปก่อนแล้วกัน อ่ะฮิวครับ โอเคครับผม มา ไปกันต่อที่ Victory Road ครับไปอมยาอมมาละ เมื่อกี้ไอนะครับ <laughs> โอเค Victory Road เดี๋ยวก่อนนะ เปิดโปเกเกีย โปเกเกียมาก่อน ต้องผ่านอีก town หนึ่งครับ ถึงจะไปที่ Pokemon ลีกได้ครับ เวลาเหลือ เพียบสิบนาที ไปถึงมั้ง เฮ้ย ลุง ลุงตายเหรอ ไม่มั้ง แทงก้าเบอร์รี่ อ่ะ เอาครับ สตรัสเบอร์รี่ครับ เอาครับ โนเมลมอลลี่ ริชิตเบอร์รี่ โอเค แล้วก็มีของขายด้วยครับ ดูสิ สวัสดีครับ อืม <coughs> ตอนนี้มีตังค์อยู่แสนหนึ่ง ซื้อรีไวท์ไว้สักสิบอัน สิบห้าอัน เสร็จแล้ว Full Restore อีก สามอัน แล้วก็ Hyper Potion ยี่สิบเจ็ดขวด อ่า แล้วก็ Max Repel สิบขวด แล้วก็ อ่า <coughs> Ultra Ball อ่ะ ตามนี้ครับ อืม ไปคิงด้าว่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ ต้องการมันนี่ เอาละถ้ำที่เราเกลียดนักหนา เราต้องลุยถ้ำอีกแล้ว โอ้โห ไม่อยากลุยถ้ำเลย ถนนหมายเลขสิบหก เย็ดเค นึกว่าถ้ำจะใหญ่ครับ สบายละ Max Repel ครับ เฮ้ย I am looking some you ten Let's battle พื้นแซน ชินตา ชิตา มีคนบอกว่า เออพี่ครับ ไอเฮเซอะไรที่พี่พูดประจำเนี่ยไอพื้นแซนนั่นคืออะไรครับ มันมันอ่านว่านะครับผม versus นะครับผม versus แปลว่ามันย่อมาจากคำว่า วี เอส นะครับผม วี เอส นะครับ อ๋อ versus นะครับ ไม่ใช่ present นะฮะ เอลูเรโด ดากอนอ้าว เมกาลิงครับ เย็ดเค เมกาเอลูเรโดครับ Dragon Claw Close Combat อืม ลด special defense ครับ Dragon Claw <laughs> เรียบร้อยครับ easy easy จะเติมเลือดนะ โอเค ไปต่อครับ อืม เฮ้ย เทรนเนอร์แถวนี้มักจะมี ล่าเมกาทุกคนเลยว่ะ วิกาโวน เมกาชิน ฮึม อิสลอนตัวเดียวอยู่ เป็นพาวเวอร์ครับ ตาย อืม วิกาโวนเรียบร้อยครับ ตัวต่อมา อ่า อะไรสเปียร์ครับ เมกาสเปียร์แน่เลยว่ะ ว่าละ เด็กดอกก็ใช้เมกาได้ครับ เมกาสเปียร์ครับ รับ Flamethrower ไป ตาย บอกแล้วเด็กดอกมันคือเด็กดอกไง เออ มันจะใช้เมกามันก็ไม่เก่งหรอกครับ Dragon Claw ตัวนี้ไฟแมลงครับ ตาย อืม item Rare Candy ลงครับ ลงเมกาอีกแล้วใช่ไหม ตัวเดียวอ่ะ อาก้อนเป็นวงธาตุหิน หินแล้วก็ดิน มา ลุงเจนเทลแมน เมกาบอสโกโดระครับ เมกาลิซดอน เราช้ากว่าว่ะ Protect ครับ อือหือ สาเหตุที่มันเร็วกว่าเพราะว่า Protect มันมี อะไรนะ priority สูงกว่าครับ เฮ้ย Metal Blast Flamethrower โอเค เรียบร้อย ตัวเดียว ลุงเอาวงมันวงมันตัวเดียวมาเมกาเลยนะ อ่ะ เย็ดเค มานะครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองใหม่แล้วนะครับผมก็อ่าขอฮิวก่อนก่อนแล้วกันครับสั้นเนาะ ทางไปเมืองสั้นมากครับ คนในเมืองเยอะมากครับ แล้วไม่สนเราจะไปลีกแล้ว หลบได้ก็คือหลบ ไปแล้ว Victory Road ครับ เจ็ดเค ณตอนนี้ผมเราอยู่ที่ Victory Road ครับ อีกนิดเดียวจะถึง Pokemon ลีกแล้วครับ Save อืม And so excuse let's battle ลูแซนเด็กดอกมีมี Pokemon ตั้งสี่ตัวน่ะ Strike ครับ ผมว่า Mega Strike มาแน่เลย Mega ชิน Flamethrower ครับ โอเคเรียบร้อยครับ อืม อ่าเจ้าตัวไคลอสครับ Mega ไคลอสว่ะ ยึดเค Flamethrower ครับ ไม่รอดฮะไม่รอดครับ ลิซดอนเราโหดครับ Strike ครับ เฮ้ยดิฮัตซัม Flamethrower ครับ อ่าติด Focus Sash นั่นไงว่าละ แต่ burn ครับ เอ็กเซเซอร์ โดน burn ตาย งอ มา Dragon Claw อืม จบ <coughs> อาการหวัดมันไม่เข้าใครออกใครนะ ฮะเฮ้ยลุงครับ โอ้โหครับ ลุงก็เมกาใช่ไหม โอ้โห บอสโกละ เมกาชิน <coughs> หวัดมันไม่เข้าใครออกใครไง อ้าวติดเบอร์อีกแล้วครับ แม่มากับดวงจริงครับ เดี๋ยวนะเมทัลบาร์ทำไมมันแรงกันเลยวะ อะไรมันจะขนาดนั้น กลาเบียด อ่า Dragon Rush Earthquake Dragon Claw Explosion เย็ดเคระเบิดนะฮะ ลาก่อยครับ ตายคู่ครับ ลาทิออส Surf เย็ดเคเมกาบาคุดะครับ Protect Protect ครับ Surf <laughs> ติด Focus Sash ว่ะ เฮ้ย ลาวาเผาครับ ไม่เป็นไรครับ Surf โอเคครับ Pokemon ไฟดินนะผมนะฮะ แพ้น้ำสีเท่าด้วยกันครับ ลงแค่ดวงดี เมทัลบาร์ลงแรงแค่นั้นเอง อ่า ชุบนะครับผม แล้วก็เติมเลือดครับ ตามมัธยาศัยครับ สมมติว่า เอ้ย หันหน้าพอดีว่ะ เฮ้ย ฉันกำลังหานกกับฉันอยู่ นกอะไร อ๋อ มัน มันหลุดออกมา ออกมาเหรอ ไก่ล่างเมกา เมกาชิน ล็อกทูม เฮ้ย ไม่ตายว่ะ โห อุตส่าห์มาแก้ Pokemon นก อ้าว Flame Orb ครับ ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย Dragon Claw ครับ เรียบร้อยครับ หูเตล่า Dragon Claw ตาย พี่จอตโต เมกาพี่จอตครับ เย็ดเคสวยป่ะ ล็อกทูมไม่เป็นไรครับ Heat Wave เดี๋ยวก่อนนะ พี่จอตมึงใช้ธาตุไฟได้ด้วยเหรอ แต่เอามาใส่ใส่ธาตุไฟด้วยด้วยกันนี่นะ เพื่อ เออ ล็อกทูมครับ อ่า รับไปครับ อ่าครับ ล็อกทูมครับ ผมเอาไว้แก้ Pokemon นกโดยเฉพาะผมล็อกทูมเนี่ย เทียววิน มันได้ออกท่าก่อนไหม ไม่ครับ เราออกท่าก่อนครับ อืม โอเค easy ขั้นขา อ่าดูนะ ฟับ เติมเลือดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ชาโตชิว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ save ก่อน save ก่อน เดี๋ยวแพ้ แม่งโหดนะครับ โซเมดเดอร์ รีอ่า ไปไปฉันจะรอนายอยู่ที่ Pokemon ลีกนี่แหละ ใช่ไหมที่สัญญากันไว้ Let's battle ผู้แซนชาโตชิ เอาละครับ โอ้ครับ นี่แกเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า เมกาชิน มา แล้วไป High Jump Kick ครับ Flamethrower ครับ ตาย อ่า โอ้โหครับ หนูเมลนะครับผม หนูเมลก้อนครับ Dragon Claw โอเคครับ บอกแล้วซาโตชิมันแพ้ แพ้อะไร แพ้ลิซาดอนของอารันไง ต้องเจออย่างนี้ครับ เย็ดเคครับ อ่า การรับเป็นชาโตชิฟอร์มแล้วครับผมสำหรับเกโคกะครับ ใจแอนวอเตอร์ซูริเคน ติด Light Orb ด้วยเหรอ เอช พี ลดครับ เรียบร้อยครับ โดน Dragon Claw ตายเลยครับผม ต่อมาออนเวิร์นครับ Dragon Claw ชนะอยู่ดีครับ ปิกาจู Quick Attack Dragon Claw บอกแล้วฮาชิ เออมันชนะไม่ได้หรอกนะ Fire Arrow ครับ ล็อกทุ่ม <laughs> เรียบร้อย easy โอ้ easy easy ไม่เติมเลือดด้วยซ้ำครับ ไม่เติมเลือดด้วยซ้ำครับ easy มากครับ แพ้แล้ว เออ แค่ Pokemon ตัวเดียวก็เก็บหมดครับ easy ครับ easy ครับ เยสเคตอนนี้ถึง Pokemon ลีกแล้วนะครับผม เอาละฮะ เดี๋ยว save ก่อนครับ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับแชมเปี้ยน แล้วก็สี่จตุรเทพจะเป็นยังไงงั้น จะต้องติดตามชมใน part หน้าแล้วครับผมสำหรับ part นี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ save เพื่อความปลอดภัยอีกทีหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน